ผมอีกแล้วนะครับตี๊ปนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกคน มากรีดยางนะครับ มากรีดยางหลังจากที่ฝนตก ยาวมานานนะครับ ผมก็ไม่ได้กรีดมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ มาเป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่า วิธีการกรีดยางหลังจากฝนที่ฝนตกยาวมานานนะครับ มากรีดวิธีไหนว่าจะให้ออกนะครับ เพราะว่า ถ้ากรีด ถ้ากรีดพักยาวขนาดนี้นะครับ ถ้าฝนตกยาวขนาดนี้ก็เหมือน ก็เหมือนได้เปิดใหม่แล้วนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะใช้วิธีไหนเพื่อจะให้น้ำยางเขาออกเร็วขึ้นนะครับ หลังจากหลังจากฝนที่เขาตกยาวมานานนะครับ ก็จะสังเกตดูนะครับ หน้ายางเขาจะดำนะครับ หน้ายางจะดำแล้วก็เปลือกเปลือก เปลือกแก่ เปลือกแก่ที่ เปลือกแก่ที่เขาตายนะจะขึ้นเริ่มขึ้นมาใหม่นะครับ มันก็จะดำๆประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ที่ว่าโดนน้ำฝนบ่อยๆหน้ายางก็จะดำนะครับ ก็ให้เรากรีดหนาๆเลยนะครับ กรีดหนาๆประมาณสัก เหรียญสิบนะครับ ใหญ่ประมาณเหรียญสิบ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เหรียญสิบบาท ก็คล้ายๆว่าเหมือนเปิดหน้ายางใหม่เลยนะครับ ให้ เปิดเปิดให้หนาๆเพื่อ ให้เอาตัว เนื้อไม้ที่ดำๆออกไปนะครับ เนื้อใบที่ว่าดำๆออกไปให้มันเร็วที่สุดนะครับ นี่ครับ ความหนานะครับ ดูความหนา ความหนาที่ผมกรีดนะครับ เหรียญสิบนะครับ เหรียญสิบนะครับ แล้ว ประมาณสัก ประมาณสักมีดสองมีด แล้วก็หน้าเขาจะจะเป็นปกตินะครับ ช่วงนี้ช่วงเปิดใหม่ที่ว่าฝนตกยาวมานานหน้าเขาจะดำนะครับ ดำแล้วก็เหมือนกับว่า น้ำฝนเข้าไปนะ เข้าไปในในเนื้อไม้นะครับ แล้วก็เป็น สีดำนะครับ เหมือนกับโรเหมือนกับเส้นดำนะครับ ให้เรากรีดหนาๆเลยครับ กรีดหนาๆนะครับ ในมีดแรกนะครับ แล้วมีดสองมีดสามมันก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ มาดูต้นนี้ครับ เส้นดำ ที่เกิดจากน้ำฝนนะครับ แล้วก็ถ้ายิ่งต่ำมากก็ยิ่งเสี่ยงต่อการหน้าตายด้วยครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าต้นไม่แข็งแรงจริงๆนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเชื้อโรคเชื้อราจากดินมันจะกระเด็นเข้าสู่หน้ายางนะครับ เป็นโรคตายนึ่งอีก ครับ ผมจะกรีดให้ดูอีกครับ มาเหรียญสิบนะครับ นี่ครับ หนาๆเลยนะครับในมีดแรกครับ แล้วมีดสองมีดสามเขาก็จะเริ่มมาปกตินะครับ ไอตัวเส้นดำเขาก็จะเริ่มหายไปนะครับ โอเคมาดูต้นสุดท้ายนะครับต้นนี้จะกรีดให้ดูเป็นต้นสุดท้ายนะครับ หน้าเขาจะดำมากเลยนะครับ ดูนะครับ ฝนตกยาวนะครับผมไม่ได้กรีดมาเป็นอาทิตย์แล้วครับเหมือนเปิดหน้าใหม่เลยนะครับ ก็ หนาๆเลยนะครับในมีดแรกครับ ก็มาดูการไหลของเขานะครับ ไหลช้าครับเปิด เหมือนเปิดใหม่เลยนะครับหยุดยาวมานานครับหยุดยาวมานานมากเกินไปก็ ยางก็จะ ไม่ค่อยออกในช่วงแรกนะครับ ดูการไหลครับ เปิด เหมือนเปิดใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกชุกนะครับ เปอร์เซ็นต์น้ำเลี้ยงก็จะเยอะหน่อยนะครับ นี่ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ผมก็จะมาบอกว่าการเปิด จะมาบอกวิธีการเปิดหน้ายางหลังฝนฝนตกนะครับหลังที่ฝนตกมานานแล้วก็ มีดแรกเราก็ต้องกรีดหนาๆหน่อยนะครับ มีดแรกมีดสองมีดสามแล้วก็ หน้าหน้าเขาจะเริ่มปกตินะครับหน้าที่เขาเออเป็นเส้นดำนะครับก็จะเริ่มปกติขึ้นครับ ก็ผมก็มีแค่นี้นะครับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตไปลักมีดกรีดยางนะครับวันนี้ก็ดูเหมือนจะได้กรีดยางนะครับฝนจะคงคงไม่ตกนะครับ ครับแค่นี้นะครับครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ